มีพระแบบนี้เป็นเจ้าคณะปกครอง กูอยากรู้เกณฑ์ในการแต่งตั้งตำแหน่งจังเลยอะ ว่าแต่งตั้งตำแหน่งกันอะ แต่งตั้งตำแหน่งกันอะไม่ดูคุณธรรมกันเลยเหรอ ตำแหน่งที่ได้กันเนี่ย ชั้นล่าชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมไม่คัดกรองกันก่อนเลยเหรอหรือใช้ใช้เงินใช้ทองในการซื้อกันมา ก็เลยไม่สนใจว่าใครมีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรม ใครคู่ควรแก่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนั้นหรือไม่ควรแก่การที่จะมีตำแหน่งนั้น ไม่ตรวจสอบกันหน่อยเลยเหรอกูเห็นเอาอะไรเข้าการวาระการประชุมจะแต่งตั้งคนนั้นเจ้าวาดวัดนี้ยศนั้นยศนี้ ไม่ดูคุณธรรมกันหน่อยเลยเหรอ ตัวอย่างในการแต่งตั้ง ยศ ที่กูเห็นแล้ว กูเห็นด้วยนะ ในหลวง เวลาท่านพระราชทานพระยศอ่ะ พระราชนั้นพระราชนี้ชั้นเทพนั้นจะทำนี้ ที่ตลปัดไปถึงด้วยความศรัทธาของพระมหากษัตริย์นะ กูเห็นเดินทางไปนะแต่ละรูปแต่ละรูปนะ ปฏิบัติธรรมนะอยู่ตามวัดป่าวัดเขาเท่านั้นเลย ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเท่านั้นเลยไปดูสิ นั่นเป็นพระราชศรัทธาที่มองเห็นแล้วว่าพระมีคุณธรรมจึงพระราชทานให้ แต่ที่กูเห็นเนี่ยเนี่ยที่มีมีกันอยู่เนี่ย สิ่งเหล่านี้ได้มาจากอะไรการซื้อกันหรือเปล่า ซื้อกันมาหรือเปล่าตำแหน่งพัดยศอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วเรื่องการซื้อนี่เรื่องจริงนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่จริงนะจ๊ะเรื่องจริง กูอยู่มากูเห็นพระวิ่งเต้นทำเอกสารอยากได้ขอเงินสื่อพัดยศ ก็มันได้แล้วมันคุ้ม มันจะไม่คุ้มได้ยังไง พระราชหนึ่งหมื่น พระธรรมอย่างน้อยก็มีสองสามหมื่น พระเทพพระเทพอย่างน้อยสองสามหมื่นพระธรรมมีห้าหมื่นอัพ พรหมหลักแสน สมเด็จไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูด รู้กันเอง ถึงได้มีกันเป็นร้อยล้านในบัญชี มากมายมหาศาล